ไม่พลาด เจอตัวไม่พลาด กบตัวนี้สวย แต้มที่ 3 ครับผม สวยเลย โอ้ย หวานบ่ถืกพี่น้อง ปลาไหลครับผม นี่ ตัวน้อยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้ว คลิปใส่เบ็ดโฟมเฮา ช่วงนี้ขอใส่เบ็ดโฟมกัน หาปลากินก่อนพี่น้อง กบเฮาไต่เอาก็พอละ บ่ยังดอก บ่ทันมีเวลากลเหยื่อ วันนี้มานาป้าครับผม ใส่เบ็ดโฟมนาป้า นี่ฮอยเขาเจ้า ฮอยเขาเจ้าใส่เบ็ดกบตัวนี้ นาป้าปลาค่อตัวงามเลย เอารุ่นนั่นแหละครับ ปลาค่อรุ่นงามๆ ล่ะ ไป คนไปปิ้ง โอ้ ฮอยคนถากใส่เบ็ดกบคักแท้พี่น้อง ผมบ่เคยมาใส่เทื่อ ผมว่ามันหกโพด หกๆ ถากยาก ใส่ใหม่ๆ ตัวนี้ น่าสิประมาณมื้อสองมื้อ ใส่บักใดก็ได้ครับ กบปีนี้มันหลาย ไป ลุยพี่น้อง บ่เว้าหลาย เว้าใส่คำ สุดท้ายนะครับ เอาไว้มุมนี้ ใส่ง่ายๆ พี่น้อง เบ็ดโฟม <laughs> บ่ถึง 20 นาทีนะครับแล้ว แต่ว่าตอนยามนี้ลำบาก เรายังใส่ง่าย ใส่ง่ายอยู่ ยามยามลำบาก เปียกครับ <coughs> ครับผม นะครับ นี่ล่ะปลาเข็งน้อยกินตะเวน ตัวน้อยๆ ครับ ปลาไหลกินค่ำๆ หมดแล้ว
3 ทุ่มมายามพอดีเนาะ
ทุ่มกว่าๆ ผมก็มาแล้ว ส่วนมากสิถืกยามเช้าปลาไหล นี่ครับผม ไม่พลาด เจอตัวไม่พลาด กบตัวสวยๆ ก่อนไปยามเบ็ดครับ ขี่รถมาเอาอันนี้มาพร้อม เรียบร้อย นะครับผมพี่น้อง โฟมเขาไปใส่ โอ้ ถืกลากมาพี่ครับ ถืกบ่ ถืกหลังแรก หมานเลยครับผม เนี่ยเห็นบ่ หมายนี้ปลาค่อตัวงาม โอ้ย บ่อยากดึงเบ็ดออกเลย แล้วมันตายครับ เบ็ดกลับบ้านมันดีกว่า หนึ่งแต้ม รุ่นนี้ป่นพอดีเลย ป่นกิน พอดีป่นครับพี่น้อง มาแล้ว หลังนี้ดี แต่บ่ถืกจ้ะ ที่ซื้ออยู่ ปลาเข็งเด่นแล้ว เสียบเหยื่อไว้ลุ้นมื้ออื่นครับ ฟ้ากะเหลี่ยม เป็นฮอยดึงๆ ครับผม โอ้ย บ่ถืกครับ โอ้ย หลังนี้คือลากไปไกลเลย ถืกบ่ เอา ดิ้นอยู่ตัวนี้ ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ ปลาเข็ง เข็งลากครับ หลังนั้นก็คือกัน เข็งตัวบ่ใหญ่ครับ เข็งหลายตัวนี้ไหม พู้นน่ะ ปลาแล่นออก ตัวบักใหญ่ หนูหลายหลายเลยอยู่นี่ เออ ลากมาซื่อๆ บ่มีหยัง บ่หมานเลยมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวปลาเข็งสี่ตัว ปลาค่อตัวหนึ่ง ตัวใส่ป่น ไอ้เหี้ย อยู่รุ่นมื้ออื่นครับ เหยียบเงี้ยจนเมื่อย ปลาเข็งมันกินยามเว็น เดี๋ยวรุ่นปลาใหญ่มื้ออื่นเช้าครับผม หาไต่กบ ขากลับ นี่ครับผม บ่ได้ใส่เบ็ด จับเอากันเลยตัว กบอ่ะ เนี่ย ตัวงามเลยครับเนี่ย หาไต่เอานำข้างทางครับ สองแต้มตัว แจ๋ว อุ้ย ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยครับ ตัวนี้สวย แต้มที่สามครับผม สวยเลย ฮะ ได้กบสามตัวเลยครับ ปลาบ่หมาน หมานกบก็ได้ตัว สามแต้มครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ได้เวลามากู้เบ็ดแล้ว หลังนั้นถอดไปตั้งเมื่อคืนนี่ ถืกปลาค่อ มื้อนี้มาสวยเลยครับ 6 โมงกว่า ฝนตกครับผม เลยนอนตื่นสวย <coughs> อ้าว หลังแรกก็ประเดิมด้วยปลาเข็งครับ ได้รุ่นนี้แหละ เมื่อคืนสี่ตัวพี่น้อง ปลาเข็งตัวใหญ่ได้ปีนี้ เอาไปปิ้งครับ โอ้ย กินเลิก เจ็บ แต้ม โอ้ย อย่าว่าถืกเลี้ยงหลังเด้อ ปลาเข็งอีกแค่นี้ มันดิ้นไหม นั่นไหม ถืกตัวนี่ อุ้ย หลุดครับผม โอ้ย จับบ่ถืกพี่น้องว่าหั่น อาจจะเป็นปลาค่อครับ พลาด มันเป็นหยัง ตัวยามไปสองหลังหนึ่ง บ่ถืก โอ้ย หวานบ่ถืกพี่น้อง ปลาไหลครับผม นี่ ตัวน้อยๆ แจ้งบ่ถืกดีไหม ฝั่งนี้บ่มีปลา บ่ถืก โอ้ย เหมือน บ่ทันได้เพิ่มเลยพี่น้อง ไม้นี่ โอ้ บ่คือดอกครับ มึง อุ้ย ถืกอยู่ตัวนี้ โอ้โหย ถืก ดินบักแฮงเลย เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อน ว่าสิว่าบ่คือไหม อุ้ย โอ้โห หลังนี้ เฮ้ย มันทันตายตัวนี้ ปลาดุกตัวงามพี่น้อง เดี๋ยวปลาดุกนาปีนี้เลยเด้อครับนี่ โอ้ โคตรอันตราย ลงหลุมรุ่นนี้คือสิคักพี่น้องครับ ปิ้งคือสิจังคัก บ่ทันตายครับ แต่ว่าใกล้แล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวนี้ครับ ปลาหยัง ดินบักแฮงเลย ว่าสิว่าบ่หมานไหม บ่ได้มาหมาน คือบ่เห็นตัว โอ้ย ว่าหลุดเด้อพี่น้อง โอ้ ปลาคอ คือดิ้นแฮงแท้ เอา ตัวงามอยู่ ปลาคอกับปลาดุกกันรุ่นนี้นะพี่น้อง รุ่นปนพอดี เบิดแล้วล่ะครับ บ่ถืกดอก ขอเก็บกันสองหลังนี่ บ่ถืกดอก หลังนี้กับหลังนี่ สรุปผลงานกัน เมื่อเอาพี่น้อง ปลาดุกปีนี้ จะเป็นรุ่นนี้ลงหลุมก็ดีคักพี่น้องครับ ตัวงามเลย หลุมเฮาผัดน้ำหลายโพดปีนี้ ไปใส่รอบเอาดอก ปลาคอ มีแต่ปลาไม้ปีนี้ดิ มึงรุ่นนี้ผมเอาไม้มึงซื้อดอก โยนถิ่มไป หาโตครับผมโมหมาน ยังมือเศร้าปลาเค็งสอง ดุกหนึ่งคอหนึ่งปลาไหลหนึ่ง เอา ไปใหม่ไม่หมดแล้ว ปลาเข็งตัวงามเลยพี่น้อง รุ่นกำลังปิ้งปลาดุกเนี่ยตัวงาม ปิ้งแซ่บจะได้รุ่นนี้ ปลาไหลกับไปเติมกับหมูเก่าเฮาล่ะ ไป บรรยากาศ ครึ้มครับ อากาศครึ้มซะเท่าฝนตกดินเลย พูด ตกมืดมืดแท้วันนี้ ไปครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆครับผม